รถถัง Type 100 เป็นหนึ่งในเทคโนโลยีทางการทหารที่ได้รับความสนใจอย่างมากในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองโดยเฉพาะในช่วงปลายของสงครามเมื่อจักรวรรดิญี่ปุ่นเริ่มพัฒนาอาวุธใหม่เพื่อรับมือกับการรุกรานจากฝ่ายสัมพันธมิตร รถถังรุ่นนี้ถูกพัฒนาโดยญี่ปุ่นโดยมีวัตถุประสงค์ในการเพิ่มประสิทธิภาพการรบ การป้องกันและการโจมตีที่เหนือกว่ารุ่นก่อนหน้า Type 100 มีชื่อเรียกอีกอย่างว่า OI ซึ่งเป็นชื่อรหัสภายในของกองทัพจักรวรรดิญี่ปุ่น โดยถูกออกแบบให้เป็นรถถังหนักที่มีน้ำหนักมากถึง 120 ตัน และมีเกราะที่หนามากเพื่อสามารถต้านทานการโจมตีจากอาวุธต่อต้านรถถังของข้าศึกได้ จุดเด่นของ Type 100 คือการติดตั้งปืนหลักขนาด 105 มิลลิเมตร และปืนรองอีกหลายกระบอกรวมถึงระบบกันกระเทือนที่ออกแบบมาเฉพาะเพื่อรับน้ำหนักที่มากผิดปกติ ในขณะที่เทคโนโลยีรถถังยุคก่อนหน้านั้นยังจำกัด Type 100 กลับแสดงให้เห็นถึงแนวคิดการออกแบบที่ล้ำยุคและทะเยอทะยานมาก อย่างไรก็ตามรถถังรุ่นนี้ยังคงเป็นเพียงต้นแบบและไม่มีการนำมาใช้ในการรบจริงเนื่องจากข้อจำกัดทางทรัพยากรและสถานการณ์ของสงครามในขณะนั้น การผลิตเพียงต้นแบบเดียวเท่านั้น และเชื่อกันว่าอาจมีการทดสอบในสนามแต่ไม่มีบันทึกชัดเจนเกี่ยวกับผลการทดสอบหรือการปฏิบัติการจริงของรถถังรุ่นนี้ ปัจจุบันรถถัง Type 100 กลายเป็นตำนานในวงการทหารและเป็นที่สนใจของนักสะสมและนักประวัติศาสตร์ทางทหารอย่างมาก โดยเฉพาะในประเทศไทยที่มีการศึกษาและเผยแพร่ข้อมูลเกี่ยวกับรถถังรุ่นนี้ผ่านสื่อออนไลน์และช่อง YouTube ต่างๆทำให้คนรุ่นใหม่ได้เรียนรู้เกี่ยวกับพัฒนาการของเทคโนโลยีทางทหารในอดีตและความพยายามของญี่ปุ่นในการสร้างอาวุธที่ทรงพลังเหนือคู่ต่อสู้ แม้ว่า Type 100 จะไม่ได้เข้าร่วมในสนามรบจริงแต่ก็สะท้อนให้เห็นถึงความสามารถทางวิศวกรรมของญี่ปุ่นในยุคสงครามโลกครั้งที่สองอย่างชัดเจน โดยเฉพาะการออกแบบที่ซับซ้อนการติดตั้งระบบอาวุธที่หลากหลาย และความสามารถในการป้องกันตัวเองที่ถือว่าเป็นจุดเด่นที่สุดในบรรดารถถังที่ญี่ปุ่นเคย